สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงต้องขอขอบคุณ MASTERCARD ประเทศไทย ที่ให้ลุงมาลุยมิชลินในฮ่องกง ร้านแรกคือทางคอร์ด อยู่ในโรงแรมแลงแฮมฮ่องกงครับ Appetizer ของเราวันนี้ก็เป็นปลาคอสย่างซีอิ๊ว หมูหัน หอยงวงช้าง และก็เป็นเห็ดสาหร่าย นี่เป็นแค่การเริ่มต้นสำหรับทริปฮ่องกง ติดตามรีวิวของลุงได้เลยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับ MASTERCARD ประเทศไทย